น่ะมีสีด้วยตัวโคตรใหญ่อะ
สีส้ม
จริงๆ มันเฮ้ยมันกินเพื่อนตัวเองด้วยอะแม่ ตรงนั้นน่ะ
ๆหรอ
ที่อยู่ตรงต้นไม้ มันกินเพื่อนตัวเอง
โอ้ปูเยอะนะเนี่ย
แม่อยากไปทางนี้ แม่คะ แม่
จ้ะ
เราไปทางนี้กันดีกว่า
ไป
เราไปทางนี้กันดีกว่า
ไปไป
พอเห็นปูกับหอยแล้วแบบ
เป็นไง
ตำทะเล
โอ้ย <laughs> คิดถึงตามทะเล มีคนคิดถึงตามทะเล
แสมขาว
แสงขาว
สแหม
อ๋อทำไม
ไปดีกว่า ไปกันทุกคน
สแหมขาวเหมือนเกาะแสมสารนะนึกออกปะแสมน่าจะเป็นต้นแสม บี้ระวังตกนะ
เห็นปูด้วยมันอยู่ตรงนั้น
แถวนี้หอยเต็มเลย
เห็นปูด้วยแม่
เห็นปูแล้ว
มันอยู่